สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมา วัดปู่เณรเนาะค่ะมาติดตามแนวทางของปู่เณรเนาะค่ะแอดก็ได้เดินทางมาเป็นครั้งแรกเนาะค่ะเพื่อสิหาแนวทางตัวเด็ดตัวดีมาฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะก็ เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะของปู่เณรเนาะค่ะเลขเด่นเลขติดนี่ก็เข้ามาทุกงวดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังจากปู่เณรเลยค่ะว่าสิมีแนวทางตัวเด็ดตัวดี ที่พี่น้อง FC รอคอยเนาะค่ะแอดก็ได้มาติดตามให้เราเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ
มีเหล็กว่าหูเพิ่นคือแนม
นี่เด่นเด่นก่อนนี่เด่น5กับ6เก้า
เด่นห้าเด่นหก
นี่ใส่เขียนนี่
เดี๋ยวว่ามักเด้อ
งวดนี้เด่น5กับเด่น6
5กับ6เลยครับ
เฮ็ดเลขเด่นไว้แตะโดนเนาะ
สิวัน ไหนก็ผม
เอาอันหมายความว่าอะไรครับจุดหนึ่ง
มาเฮ็ดไว้ซื่อ
โอ้ครับ อันนี้เรียกติด5กับ6เลยครับ
มี5กับ6
อันขั้นวิ่งก็วิ่ง5กับ6เลยมั้งครับ
วิ่ง5กับ6งวดนี้
งวดนี้บ่ให้หลายคู่ตัวสี่คู่
สี่คูณ
ครับ
51กับ61 54กับ64เมื่อกันเลขเด่นกับเขาล่างเขาบนอยู่
เด่นตัวใดนี่ค่ะเนี่ย
ครับครับเลขติด งวดที่แล้ว
เอาสองกันเป็นเลขเด่นได้ว่าหันเอามาใส่
<laughs>
งวดนี้ขอแผ่เสานำนะให้ปู่เพิ่นล้อมวัดกะโลงเนี่ย
วัดกะโลงขั้นอันขั้นนั้นเนาะครับเนาะ
อันแล้วแต่มีใจใสศรัทธา
ญาติโยมเนาะครับเนาะ
ญาติโยม ต้นละร้อยต้นละร้อย
ต้นอันเสาปูนมาครับ
เสาปูนกองนี่หันล่ะ
เสาปูนมันเสาบ่ไงเนาะครับมาเสาหน่อย
เสาบ่ใหญ่
เสาหน่อยแม่ตัวละร้อยไหมครับ
ต้นละร้อย
ธรรมดาขนาดสี่หน้าหารเขาขายเป็นเม็ดเด้
เน้นจอดเพิ่นได้50ต้นนั่นเด้
ฮะ
เน้นจอดเพิ่นหาเพีย FC เพิ่นได้50ต้นแล้ว
โอ้ได้50ต้น
พอว่าท่านได้จักต้น
พ่อก็แค่ตัวค่ะ
จังว่าน่ะขอแวะน้ำยาน้ำโยม ซอยปูเพิ่นล้อมกะโลง
ล้อมวัดกะโลง
ล้อมวัดกะโลง
เดี๋ยวนี้เพิ่นได้จักต้นแล้วครับนี่
จังว่าได้จักต้นแล้วไปได้จักต้นบ่ท่านได้ถามมันเดีย ได้จักต้นละปู
ได้ร้อยกว่าต้นแต่ว่าที่บ่มันร้อยกว่าไร่เห็นบ่
ที่
500 ต้น
ตก 500ต้น
ตกอยู่500ต้นเนาะค่ะอยู่ใน100กว่าต้นเนาะค่ะเนาะ
500ต้น แต่ว่าเดี๋ยวนี้ได้ร้อยกว่าต้นแล้ว ขั้นในเครื่องเลยก็
ยังจังว่าขอเพียงแต่ถ้าญาติโยมช่วยกันคนละต้นสองต้น งวดนี้มีนี่นะสี่คู่นี่ละ
แนวทางเด้
แนวทาง
อ้าวบาดนี้ ขั้นนั้นญาติโยมเพิ่นอยากกัน ทำบุญนำนี่เฮ็ดจังไดหมายเลขบัญชี
ปู คุณสอบถามปูเด้ออันนี้
ก็เอาเบอร์โทร
บัญชีกลางของวัด
เอามาลงนี่ก็ได้ค่ะปู
เอามาลงเขียนอันนี้แน่
เขียนลงก็ได้ค่ะ
เขาสิบ่ได้แล้วเบิดอยู่เนาะ
แม่จะครับก็เลขเขานี่แล้วเบิดแล้ว
ปูให้เขาเด้อปูเน้นตัวใดนี่ค่ะนี่ มักสุด
ก็มักซ้ำกันล่ะ
ๆมีวงไห้เนี่ยบ่
เน้นก็สิเน้นนี่ล่ะสองคู่นี่ล่ะ
64นี่บ่54 64นี่
5 4 6 4
5 6 มันมาจากไหนล่ะครับ
บ่เลขอันนี้เลขเด่น
เลขเด่น
เลขติด
เลขเด่น
ขั้นวิ่งก็วิ่งได้5กับ6
อ๋อวิ่ง5กับ6
54 64มี4บ่เลขวันนี้
ก็เฮ็ดเบิ่งก็มีสี่ก็ได้เอาใส่กัน
ระวัง64 94เด้อพี่น้องเลข6เลข9ตัวเดียวกันเด้อค่ะ อย่ามันปินหัว
เป็นไปได้
ปินเข้า
นี่ปู่ให้มันเขียนเลขบัญชีให้
มันปู่
เลขคำนวณ
โอ้เป็นเลขคำนวณมาจ้ะ
เลขเป็นเลขคำนวณ
ค่ะ
มันเคยเข้า
เข้ามาหลายงวดว่าล่ะปู่
ก็เข้า เลขมันก็เลขเด่นมันก็เข้าเกือบทุกงวด
โอ้เลขวิ่งเลขหยังเลขติดนี่แหละเนาะค่ะเนาะ
เลขวิ่ง ก็มาประกบกันกับเลขสูตรอีกสูตรหนึ่งใส่กัน
ค่ะ
ถือกแน่บ่ถือกแน่
ค่ะมันก็ธรรมดาแหละเนาะมันก็มีเขามีรุดเนาะปูเนาะ
อาศัยเลขเด่นมันเข้า ทุกงวดเนี่ยเลขเด่นมัน
จ้า จ้า มันก็มีรุดมีเขาอย่างว่าเลขคำนวณเนาะบ่แม่นเลข
มันเลขฝัน
เลขสูตรคำนวณ
โอ้คือบ่มีอันเบอร์โทรบ่มีบ่
เบอร์โซ่ปูเลย
เบอร์โทรบ่มีบ่ครับ
เขียนแต่
08 08ค่ะ 187ค่ะ ยังค่ะ
0525
0525
ค่ะ
ก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ
เลขเด่นก็เข้า
ค่ะ
หลายงวด
จ้ะ ก็เป็นแนวทางของปู่เณรเนาะค่ะพี่น้องก็ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะพี่น้อง กบบ่เข้าเลยแม่นบ่ค่ะปู่แต่ว่าเข้าเลขดินแม่นบ่
109
เขาเลขเด่น
จ้ะ
151087เนาะ เอ๊ะ
เบอร์โทรบ่เบอร์โทรปู่บ่เขียน
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่เณรเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่เณรก็ได้ให้แนวทางแอดก็ได้มาติดตามแนวทางของปู่เณรเนาะค่ะ ค่ะ FC ท่านใดมักกะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะแอดก็ได้มาติดตามของปู่เณรแล้วเนาะค่ะพี่น้องที่พี่น้อง FC ทุกท่านที่รอคอยเนาะค่ะ
มันได้มาล่ะคือบ่ไปอันไปสิไปไปซั่นปู่นั่น
แอดก็ได้มาติดตามให้เราเด้อค่ะพี่น้อง
วัดป่าซั่น
ค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านที่รอคอยของ
มันคือไปบ่จัก
แนวทางของปู่เณรเนาะค่ะแอดก็ได้มาติดตามแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่ก็ได้
น้องแดง
ทำสูตรให้เนาะค่ะพี่น้องก็51เนาะค่ะพี่น้อง 61 แล้วก็
ไปน้องด้วยกับปู่ตาม
54 64เนาะค่ะเลขติดนี่คือ5กับ6แต่บ่เคยพลาดเนาะค่ะพี่น้องเขาทุกงวดเนาะค่ะพี่น้องเลขติดเลขเด่นนี่เนาะค่ะพี่น้อง
มันได้ถามเลขของน้อยมาเขาจะเมีย
ค่ะ
49
ค่ะ FC ท่านใดอยากร่วมทำบุญ เสาเนาะค่ะเสาหัวก็ต้นละ100ต้นละ
แม่นอยู่ 49เอิ้นน่ะ
นั่นเนาะค่ะก็ทางวัดปู่เณรก็กำลังจะ
มันสิออก49
พ่อถามแล้วรู้จักกันปู่เราอยู่บ่
ล้อม รั้วเนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดอยากร่วมทำบุญก็โทรติดต่อมาทาง
ปู่อยู่วัดแล้วปู่ ไม่ได้มา
ปู่เณรได้เด้อค่ะ ทางวัดใดเนาะค่ะพี่น้อง FC นี่ก็เป็นเบอร์โทรเนาะค่ะพี่น้องแอดก็เป็นสะพานบุญให้พี่น้อง FC ทุกท่านที่อยากร่วมทำบุญเนาะค่ะปู่ก็มีแนวทางฝากพี่น้อง
การ บ้านเดียวกันกับเป็นผู้ใหญ่นั่นแหละ
FC เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
มันเฮ็ดกัน
แอดก็เป็นสะพานบุญและหาแนวทางฝากพี่น้อง
เฮ็ดจังได
FC เนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ ค่ะขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่าน
เพิ่นให้สามตัวตรงหลายตั้งหลายงวดสองสามงวด
มีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆเนาะค่ะกับคลิปหน้าก็
เขาไปสามตัว ตั้งแต่ปีแล้วจน
เจอกันใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ
ที่เขาสามตัวตรงตั้งแต่ว่า
สวัสดีค่ะ
หมดไปหมดโคตร